บทที่ 6 แสงสี การมองเห็นสีของวัตถุ วัตถุจะกลืนแสงสีบางชนิดไว้และจะสะท้อนสีบางสีออกมา จึงมองเห็นวัตถุเป็นสีนั้นๆ การที่เรามองเห็นสีต่างๆ ได้ เพราะมีแสงจากวัตถุมาเข้าตาเราโดยการอาศัยแสงอาทิตย์หรือแสงขาวที่ตกกระทบ ประกอบด้วยแสงสีต่างๆ หรือม่วงเขียวน้ำเงิน เหลืองแสดแดง ตากับการมองเห็นสี การมองเห็นของสีเกิดจากแสงจากวัตถุมาเข้าตา ผ่านเลนส์ตาทำให้เกิดภาพไปตกที่จอตา เซลล์รูปกรวยทำหน้าที่รับรู้เกี่ยวกับการมองเห็น จะทำหน้าที่ได้ดีในที่มีแสงสว่างที่มากพอ กรวยรูปเซลล์มี 3 ชนิด 1. ชนิดที่มีความไวสูงสุดต่อแสงสีน้ำเงิน 2. ชนิดที่มีความไวสูงสุดต่อแสงสีเขียว 3. ชนิดที่มีความไวสูงสุดต่อแสงสีแดง เซลล์รูปแท่งทำหน้าที่รับรู้ความมืดและความสว่าง ทำหน้าที่ได้ดีในแสงน้อย ไม่เกี่ยวกับการเห็นสี เมื่อมีแสงสีเข้ามานั่งตาเซลล์รูปกรวยที่ไวต่อสีนั้นจะถูกกระตุ้นให้เห็นเป็นสีนั้น การบอดสี การมองเห็นสีได้ไม่ตรงกับความเป็นจริง เนื่องจากเกิดความบกพร่องของเซลล์รับแสงรูปกรวยที่ไวต่อแสงชนิดหนึ่ง เรียกว่าตาบอดสี วิธีการตรวจตาบอดสีทำได้โดยการใช้แผ่นทดลองตาบอดสี คนที่มีอาการตาบอดสีส่วนมากมักจะมีอาการตาบอดสีเขียว แดง หรือทั้งสองสี มีส่วนน้อยที่บอดสีน้ำเงิน
แผ่นกรองสี แผ่นโปร่งแสงที่มีสีต่างๆ ในแสงขาว ซึ่งแผ่นโปร่งแสงจะยอมให้สีเดียวกันกับมันทะลุผ่านเท่านั้น แต่ก็จะมีบางแสงที่สามารถเล็ดลอดออกมาได้ แผ่นกรองแสงสี แผ่นกรองสี สีแดง สีที่สามารถทะลุผ่านแผ่นกรองสีมาได้คือสีแดง เพราะว่ามีสีเดียวกับแผ่นกรองสี ส่วนสีส้มและสีเหลือง คือแสงที่สามารถเล็ดลอดออกมาได้ การผสมแสงสี แสงสีที่กระตุ้นเซลล์รูปกรวยไวต่อแสง แสงสีเขียว แสงสีแดง และแสงสีน้ำเงินตามลำดับ แสงสีปฐมภูมิได้แก่ สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว แสงสีทุติยภูมิได้แก่ สีม่วง สีน้ำเงิน และสีเหลือง แสงสีเติมเต็ม คือการนำสีต่างๆ ในแสงสีมาผสมกันให้ได้เป็นสีขาวค่ะ
การผสมสารสี การมองเห็นสีของวัตถุนอกจากขึ้นอยู่กับแสงสีแล้ว ยังขึ้นอยู่กับสารสีด้วย เพราะสามารถดูดกลืนแสงสีบ่งสีไว้ และสะท้อนแสงที่เหลือออกมา สารสีปฐมภูมิ สีแดงม่วง สีน้ำเงินเขียว สีเหลือง สารสีเติมเต็ม คือการผสมของสารสีต่างๆ ให้ได้สีดำ เช่น สารสีเขียว บวกสารสีแดงม่วง เป็นสารสีดำ สารสีน้ำเงิน บวกสารสีเหลือง เป็นสารสีดำ การมองเห็นสีของวัตถุภายใต้แสงสีต่างๆ การนำมาใช้ประโยชน์ การเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้า เป็นกระบวนการที่แสงถูกแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยใช้เซลล์แสงอาทิตย์ หรืออุปกรณ์ที่เรียกว่าโฟ โตโวลตาอิก เมื่อแสงตกกระทบเซลล์แสงอาทิตย์ จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนในวัสดุเซมิคอนดักเตอร์ ซึ่งสร้างกระแสไฟฟ้าออกมา
การนำมาใช้ประโยชน์ การใช้แสงเป็นสัญลักษณ์ การใช้แสงเพื่อสื่อสารหรือแสดงผลบางอย่าง เช่นการใช้แสงในระบบการสื่อสารด้วยแสง optical communication หรือในเทคโนโลยีต่างๆ เช่น การแสดงผลของหน้าจอ การใช้ไฟสัญญาณ หรือการประยุกต์ใช้แสงในการส่งข้อมูลผ่านสายไฟเบอร์ออปติก แสงที่ใช้ในกรณีเหล่านี้มีลักษณะเป็นตัวกลางที่ช่วยในการส่งผ่านข้อมูล หรือสัญญาณจากแหล่งหนึ่งไปยังอีกแหล่งหนึ่ง แสงสีในด้านงานกราฟิก โดยมีระบบสีดังนี้ 1. ระบบสี RGB 2. ระบบสี CMYK 3. ระบบสี HSB 4. ระบบสี LAB 5. ระบบสี Grayscale 6. ระบบสี Bitmap 7. ระบบสี Index พวกเราก็ขอจบการนำเสนอบทที่ 6 เรื่องแสงสีเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ